สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ ครูเพิ่งรับประทานอาหารเสร็จค่ะ หลังจากรับประทานอาหารคาวแล้ว ครูอยากจะรับประทานผลไม้ต่อค่ะ ตอนนี้ครูแม่แอปเปิลอยู่สองผล แอปเปิลสองผลนี้หนักเท่าไหร่ มีใครทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบ เราไปลองชั่งกันเลยค่ะ ตอนนี้บนโต๊ะของครูมีเครื่องชั่งสปริงอยู่สองเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแอปเปิลสองผลนี้มาลองชั่งกันดูค่ะ ว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เริ่มกันเลยค่ะ เอ ก่อนชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องชี้ที่ตัวเลขศูนย์ เราไปเริ่มชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลขศูนย์ไปกี่ช่องคะ ใช่แล้วค่ะ เคลื่อนไปสี่ช่อง ดังนั้นแอปเปิลสองผลนี้หนักสี่ขีด และแอปเปิลสองผลนี้หนักกี่กรัมคะ เราไปลองชั่งอีกเครื่องหนึ่งกันเลยค่ะ แอปเปิลสองผลนี้หนักกี่กรัมคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่สี่ร้อยแอปเปิลสองผลนี้หนักสี่ร้อยกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเรียนการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆเป็นกรัมไปแล้ว วันนี้นักเรียนจะได้เรียนการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆเป็นกิโลกรัมและกรัมค่ะ นักเรียนเห็นของที่อยู่บนโต๊ะครูใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มะละกอ ฟักขาว ฟักทอง และแครอทค่ะ วันนี้ครูจะชั่งทั้งสี่อย่างนี้เลยนะคะ นักเรียนลองทายนะคะ ว่าแต่ละอย่างมีน้ำหนักเท่าไหร่ โดยก่อนการชั่งเข็มชี้น้ำหนัก ต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ต้องชี้ที่ตัวเลขศูนย์ก่อนการชั่งเสมอ เดี๋ยวเรามาลองชั่งมะละกอกันนะคะ ว่ามะละกอจะหนักเท่าไหร่ เราไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขหนึ่งแต่ไม่ถึงตัวเลขสองมะละกอหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะมะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมหกขีดนั่นเองค่ะ แล้วมะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมกี่กรัมคะ ใช่แล้วค่ะ จากหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม ดังนั้นมะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมหกร้อยกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งฟักขาวกันต่อเลยค่ะ ว่าฟักขาวจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ไปชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขสามแต่ไม่ถึงตัวเลขสี่ฟักขาวหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ หนักสามกิโลกรัม กับอีกกี่ขีดไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ฟักขาวหนักสามกิโลกรัมสามขีด แล้วฟักขาวหนักสามกิโลกรัม กี่กรัมคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างคะ ยกมือเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟักขาวหนักสามกิโลกรัมสามร้อยกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชั่งฟักทองกันต่อเลยนะคะ ว่าฟักทองจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ไปลองชั่งกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขสามแต่ไม่ถึงตัวเลขสี่ฟักทองหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ ฟักทองหนักสามกิโลกรัม แล้วฟักทองหนักสามกิโลกรัมกี่ขีดไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟักทองหนักสามกิโลกรัมห้าขีด แล้วฟักทองหนักสามกิโลกรัมกี่กรัมคะ เก่งมากค่ะ ฟักทองหนักสามกิโลกรัมห้าร้อยกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอ แล้วสามารถบอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งได้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ บอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งได้ว่าสามกิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดบอกได้เยี่ยมมากเลยนะคะ เราไปชั่งแครอทกันต่อเลยค่ะ แครอทจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ ไปดูกันเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขหนึ่งแต่ไม่ถึงตัวเลขสองแครอทหนักกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ แครอทหนักหนึ่งกิโลกรัม กับอีกกี่ขีดไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เข็มชี้น้ำหนักอยู่กึ่งกลางระหว่างสองขีดและสามขีด แครอทหนักหนึ่งกิโลกรัมกับสองขีดครึ่ง เอ แล้วสองขีดครึ่งเท่ากับกี่กรัมคะ นักเรียนคนใดตอบได้บ้างเอ่ย จากหนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม ครึ่งขีดเท่ากับห้าสิบกรัม สองขีดครึ่งจึงเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับสองร้อยห้าสิบกรัมนั่นเอง ดังนั้นแครอทหนักหนึ่งกิโลกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนบอกน้ำหนักได้เก่งขนาดนี้ ลองดูภาพที่หน้าจอนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆได้ถูกต้องหรือไม่ โดยครูจะให้เวลานักเรียน ครูจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และบอกหมดเวลา ถ้าหมดเวลาแล้ว นักเรียนต้องตอบให้ทันเวลานะคะ พร้อมไหมคะ เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ว่าภาพแรกจะเป็นการชั่งอะไร ติ้ง ภาพที่หนึ่ง เป็นการชั่งอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการชั่งแตงโม แล้วแตงโมมีน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลา ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ สังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขสองไปกี่ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลขสองไปสองขีด ดังนั้นแตงโมหนักสองกิโลกรัมสองขีด หรือแตงโมหนักสองกิโลกรัมกี่กรัมคะ นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ แตงโมหนักสองกิโลกรัมสองร้อยกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ติ๊ง ภาพที่สองเป็นภาพการชั่งสับปะรดนั่นเองค่ะ สับปะรดมีน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลา นักเรียนตอบได้แล้วใช่ไหมคะ สังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไป ห้าขีด ดังนั้นสับปะรดหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีดนั่นเอง แล้วสับปะรดหนัก หนึ่งกิโลกรัม กี่กรัมคะ ใช่แล้วค่ะ สับปะรดหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าร้อยกรัม หรือบอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งได้ว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือ หนึ่งกิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นการชั่งอะไร ไปดูค่ะ ติ๊ง ภาพที่สามคือการชั่งส้ม นักเรียนดูนะคะ ว่าส้มมีน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลา ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วส้มหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขสองไป แล้วชี้เลยไปกี่ขีด ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ดังนั้นส้มหนัก สองกิโลกรัม สี่ขีดนั่นเอง แล้วส้มหนัก สองกิโลกรัม กี่กรัมคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ส้มหนัก สองกิโลกรัม สี่ร้อยกรัมนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งสามภาพ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ภาพต่อไปคือภาพอะไร เรามาดูกันเลยค่ะ ติ๊ง ภาพที่สี่เป็นภาพการชั่งทุเรียน ทุเรียนมีน้ำหนักเท่าไหร่ กี่กิโลกรัม กี่กรัม บอกได้ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมดเวลา นักเรียนเก่งมากขนาดนี้ ต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะ เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลขสอง ไปอยู่กึ่งกลาง ระหว่าง สองร้อย กรัม และ สามร้อย กรัม ดังนั้นทุเรียนหนัก สองกิโลกรัม สองร้อยห้าสิบ กรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจเป็นกิโลกรัมและกรัม หลังจากที่เรียนไปแล้ว อย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ